สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเรียก Grab มารับอาหารที่ร้านกันนะครับ อันดับแรกให้เราต้องมีแอป Grab ที่เป็นสีขาวตัวหนังสือสีเขียวนี้ก่อนนะครับ กดเข้าไปเลยปึ๊บ โอเค เดี๋ยวกลับมาหน้าแรกก่อน พอเข้ามาแล้วหน้าหลักมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ให้เราไปเลือกที่คำว่าส่งด่วนครับผม แถวที่สองเนี่ย อันที่สอง แถวที่สอง อันที่สอง กดเข้าไป กดฝั่งทางซ้ายนะครับปึ๊บ อืม แล้วเราก็แก้ไขอันดับแรกจุดสีน้ำเงินเนี่ยก็คือให้ Grab มารับอาหารที่ไหน ของเราก็ร้าน Another House ใช่ไหม กดไปเลย Another House N O T H E R กดแล้วปุ๊บลองเลื่อนดูว่ามันขึ้นมาอย่าง อ่า มันขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้กดเข้าไปเลยปึ๊บ กดยืนยันปั๊บ โอเค จุดสีแดงเนี่ยคือตำแหน่งที่จะให้ไปส่งอาหารให้ลูกค้านะครับ อย่างเช่นลูกค้าอยู่ที่เพชรบุรี ซอยสิบ อ่ะ เพชรบุรี พิมพ์ไปเลย ซอย ซอยอะไร ซอยสิบ โอเค ขึ้นไหม ลองเว้นวรรคดู โอ้ย พิมพ์ผิด โอเค ขึ้นมาแล้วฮะ ให้เรากดไปเลยที่เพชรบุรีซอยสิบ ปึ๊บ ให้เรากดมาแล้ว ให้เราเลือกที่จัดส่งวงเล็บเนี่ยครับ ไอ้ตรงคำว่า instant instant เนี่ย กดที่มันมีคำว่าวงเล็บส่งทันที กดปุ๊บแล้วก็ยืนยันปั๊บ มันจะขึ้นราคาส่งให้เราเลยว่าราคาส่งกี่บาท เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปให้เรากดไปที่เพิ่มรายละเอียดการจัดส่ง เอ่อ เราก็ใส่หมายเหตุตรงนี้ว่าชื่อลูกค้าชื่ออะไร สมมุตินะครับเป็นชื่อลูกค้าปุ๊บ แล้วก็ใส่เบอร์โทรตรงนี้ด้วยว่าเป็นเบอร์โทรอะไรกดไปปุ๊บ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  เรียบร้อย แล้วก็สมมุติลูกค้าใส่รายละเอียดมาว่าอยู่เพชรบุรีซอยสิบ บ้านเลขที่เท่าไหร่ เราก็พิมพ์ไปสมมติบ้านเลขที่ห้า พิมพ์ไปบ้านเลขที่ห้า บอกว่าประตูรั้วสีแดงก็พิมพ์ไปเลยประตูรั้วสีแดงปึ๊บ เมื่อใส่รายละเอียดเสร็จแล้ว ให้เรามากดที่ประเภทพัสดุ ประเภทพัสดุเราก็กดเลือกเข้าไปปึ๊บ ของเราเป็นอาหาร แล้วก็เลือกอาหาร แล้วก็ระบุอย่าลืมน้ำหนัก น้ำหนักรวม ระบุน้ำหนักพัสดุประมาณหนึ่งกิโล เรียบร้อย พอเรากดเรียบร้อยหมดแล้ว หลังจากนั้นให้เรากดไปที่ถัดไปนะครับ ปึ๊บ อ่า ทีนี้มันก็จะขึ้นมาหน้านี้แล้ว แล้วเราให้แก้ไขตรงรายละเอียดการชำระเงินด้วยนะครับ เป็นชำระเงินที่ผู้รับก็คือชำระเงินกับลูกค้าที่เก็บเงินปลายทางนั่นเอง พอเรากดเช็คเช็คทุกอย่างเสร็จแล้วปุ๊บทุกอย่างถูกต้องแล้วให้เรากดจองการจัดส่ง มันก็จะทำการเรียก Grab มาที่ร้านเราทันที แค่นี้ครับ
ของเล่นใหม่